เอาละครับทุกคน วันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปล่าปลาช่อนในยามราตรีนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะพาไปที่ไหน ไปครับ
ไปเลยนะ
ครับผมก็เป็นชุมชนเนาะก็เป็นการพูดคุยกันบ้างนิดหน่อยครับผมไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วครับผม นี่ครับ บริเวณนี้ฮะมีปลาช่อนตัวใหญ่ๆรอเราอยู่ครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคืนนี้เราจะเจอหรือเปล่า
เฮ้ยแกมาสวิงนะสวิงนะ
แสงไปไหนหมด
นี่เอามันอยู่ข้างใต้ใบบัว
นั่นอยู่นั่น
ใต้ใบบัว
นี่ใต้บัว
นั่น
นี่หัว เห็นไหม
น้องปาน
กั้งนะ
นี่ฮะ มาประเดิมให้ตัวแรกเลยครับ
เฮ้ยมันหลับป่ะ
ไม่เราวิธีการช้อนต้องให้มันอยู่เหมือนกับดิน
อุ้ย
เรียบร้อยครับ
ให้มันอยู่เหมือนกับดิน
โอ้ย
เรียบร้อยฮะ
มาแล้วหนึ่ง
<laughs> กั้ง
นี่ปลากั้งนะทุกคน
จะเอาไปเลี้ยงป่ะ
ต้องเนิบๆนะช้อนนะไม่ค่อยนอนกับดินเนี่ย
นี่เป็นไง ได้แล้วครับตัวแรกฮะ
ได้แล้วหนึ่ง
เอาถังมาจานใส่ถังเลย
ถังไหนอ่ะ
โหเละครับผม
นี่ปลากั้งนะ
เดี๋ยวล้างก่อนสวยงามปลากั้งใหญ่นะ
ถึงจะเห็นชัดใช่ไหม เหรอ
อุ้ยโหไม่กระเด็นขนาดนั้น
ใส่ถังใส่ถัง
ล้างนี่ล้างดูความสวยงาม
ใส่ถังเลย
แข็งแรงนะแข็งแรง
ถังแดงเปล่า
ดูเป็นไง
ไหน ดูที่หางธรรมดา ตัวเมียตัวเมีย
จะถือไปยัง เดี๋ยว
นี่ปลากั้งครับผม
นี่โอ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ใหญ่อยู่นะนี่
สวยงาม
ถ้าช้อนกลางวันช้อนยากนะปลาพวกนี้
ชอบเนาะ ใช่ใช่
กลางคืนนี้มันนิ่งๆหน่อยช้อนง่าย
อ้วนอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดินสายต่อ
เอาแล้วครับได้มาตัวหนึ่งแล้วผม คืนนี้ยังอีกยาวไกลฮะบอกเลยครับเต็มถังแน่ ไปลุยต่อฮะเสียงอะไรร้องอ่ะ
เขียด
เขียดเหรอเขียดร้องเงี้ยเหรอ
ไม่เจอ
เขียด
เสียงอะไรนะ
เขียด
เขียด
ถึงเขียด ทุกคนฟังครับได้ยินเสียงไหม เสียง นั่นอะแป๊กอย่างเงี้ยได้ยินนะ
ได้ยิน
กระจายเต็มทั่วป่าหมดเลยนะมันคือเสียงเขียดนะ
ลุงไมเคิลบอกอ่ะ
ใช่ลุงไม่ขึ้นเขาบอก
นอนนิ่งๆนี่
ถอย
นอนนิ่งๆเลย
เข้าไป
เดี๋ยว น้ำโอ้ เห็นแล้วครับลอยๆนะ
โอ้ยเห็นแล้วผม ปลาลอยๆนะครับตัวใหญ่ๆครับผม
เฮ้ย
นี่ ครับ เฮ้ย
โอ้โหมันโดดออก
รู้ตัวทันก่อนนะเมื่อกี้เราสาวอ้อมหลังนะ แม่เสียดายครับ
ทางผิดนิดเดียวเอง พอดีนี่
มันรู้ตัวทันนะทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นฮะ
ดูปลาไข่พอดีพอดี
ไหน นี่ก็โฟมมันอ่ะเมื่อกี้น่ะ
เราวัด เดี๋ยวเราจะวัดดวงนะ
ตรงเนี้ย
วัดดวงดูว่าใต้นี้มีอะไรนะ
ผมนึกว่าโฟมครับน่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรมี
มีนู่นน่ะ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
อะไรวะ ยังไม่เห็น
นี่ไง
โอ้นี่ไง
ปลากระด
เฮ้ยได้
มันีเป็นฟองกระดี่
อุ้ย
เฉย
ไง
แต่ลายดูลายดิ โอ้โหพ่อฟองกระดี่เนี่ยมันมีกระดี่จริงๆด้วยเห็นไหม
เนี่
มันมีตัวเฝ้า
ได้เฉยเลย
ย
อยู่นะเนี่ย
สังเกตเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ก็ดีแลหม้อ
ดีหม้อ
ใช่เหรอโอ้โหลายสวยมากอ่ะ
ถ้าเราเจอบอร์ดนี้เราช้อนเลยนะมีสิทธิ์ได้สวย
เนี่ย เห็นไหม
นี่
สูงเนี่ย
วอร์ดนะ
ไหน
อีกบอร์ดหนึ่งครับเนี่ย
อุ้ยปอดนึงนะ
อุ้ยมันเยอะกว่านี้
อุ้ยอันนี้เยอะนะเนี่ยอุ้ยมีตรงนี้ด้วย มี
เห็นป่ะ
ใต้ใบตรงนี้ด้วยเห็นไหม
มีติดอ่ะ
ช้อนมาอีกแล้ว ไม่มีตัวเล็กอยู่
เอ้า
ติดมาด้วยดูเห็นปะ
เฮ้ย โคตรง่ายเลยอ่ะ
แค่ช้อนอุ้ยเดี๋ยวนี้ปลาอ๋อนี่ปลา
ทำไมมันง่ายจริง
ไปกิน
กิม
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวเท่ากระดี่
ปลากิมครับปลากิม
กินมากิน
โอ้โห
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดู
ใหญ่มากโอ้ยเบลเลอร์เลย
วัดดวงนะ
จะลอง
อุ้ยโหอยู่
อุ้ยมีโอ้โห
อยู่
มีเดี๋ยวดูอุ้ยที่ตัวใหญ่อยู่
โอ้
ได้อีกแล้วครับช้อนง่ายมากฮะ
ดีหม้อเลยเนี่ย
โหโคตรง่ายเลยอะที่เนี่ย
แค่ช้อนแบบสุ่มเข้าไปในน่ะในวอร์ดมันเห็นป่ะ ได้มาเลย
ก็เหมือนกับถ้าเรารู้ว่าปาล์มอยู่ตรงไหนมันก็ง่ายนะ
ใช่เห็นป่ะ
รู้อยู่ในวอร์ดได้เลย
อีกแล้วหนึ่งตัว
เห็นป่ะ ไม่เอาแล้วครับเจอแล้วครับ มาแล้วผม ถึง สถานที่ที่มีจุดบอกว่าเจอแล้ว
อะไรอ่ะ เจออะไรเหรอ
คุดอยู่นี่นะพี่
เดี๋ยว
หน้ามาชนนี่
อยู่ข้างหน้านั้นเลยเหรอ
เห็นนะเห็นไหม
จะหักวะเนี่ย
ไม่
แชมป์ถือนี่เลย
เบาเบาเบาตัวอะไรอยู่ใต้กิ่งนี่
ได้ไหนวะ
โอ้กดไม่ได้หินด้วย เอาพี่แชมป์
อ๋อเห็นแล้ว
ถึงดิ ต้องใช้มือควัก
มา
เพราะนี่มันทางตันเนี่ย
เนี่ยถือจริงๆไม่เห็นใจ
อ๋อนั่นไงเห็นแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ให้ลุ้นครับตัวอะไรให้ลุ้นครับให้ลุ้นครับตัวอะไร
อุ้ย
เอามาให้ดูให้ใกล้ๆเลย ตัวอะไรอุ้ยปลากั้งแล้ว
อุ้ย
กล้าคู่เว้ยสวยตัวนี้ แดงแป๊ดเลย
ตัวใหญ่
อุ้ยนี่หางแดงฮะ
อุ้ย มันอ้วนว่ะ
สวยก็ตัวนี้ดูดิ นี่ตัวนี้สวย
โอ
อุ้ยปลากั้งนี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะทุกคนนะต้องสมบูรณ์จริงๆนะถึงจะเจอเนี่ย
้ มันอ้วนมากเลยอ่ะ
สวยสวยแชมป์ดูให้ดูสีดูหางเหมือนหางปลากัดป่ะ
เป็นไง
กลางเนี่ย
เห็นไหมเหมือนหางปลากัดป่ะ
ดู
สวยอ่ะ
ฮะสี
เป็นพุ่มเลย
มีสีส้มด้วย
กลางสวยเลยฮะเหมือนพัดเลยครับผม
สวยเลยอ่ะ อยู่เหนือลมอยู่เท่าไหร่ ไม้อยู่เหนือลมเลย
นี่ กล้อง
อ๋อเห็นแล้ว
อุ้ย ใบเตยถือแฟลชมาแบบนี้มาทางนี้ อย่าพึ่ง
โอ้โหตัวนี้หลบอีกแล้วที่เดิมเลยหนีกระชอน
มันต้องฟุดไปเลยทีเดียว
มันไม่พุ่งเข้ามา โอเค เหมือนมันรู้นะหลบกระชอน
จะไปไหน
แต่เราจะลองไปดูพื้นที่ที่ลุงไม่ขึ้นมาพูดอะที่เป็นป่าตรงนู้น ไปครับ
แล้วปะตรงเนี้ย มีหมาด้วย อุ้ยตกใจ โอ้ย เสียงขู่โคตรโหดเลย
น่าจะบูลด็อกครับดูทรงแล้วน่าจะไม่ธรรมดาแน่ๆฮะถ้าอยู่นานอาจจะไม่รอดนะครับผม แค่เสียงก็ขนหลังลุกแล้วครับ
เออ หนีก่อนไม่ไหว
มันยังเข้าได้อยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาวันไหนให้มันนำทางเข้าไป
เข้าได้ทุกคน
ไกด์เหรอ ไกด์
พื้นที่ ป่าฝั่งนี้ครับ
โอ้ยเข้ากันได้
เขียวๆข้างหลังน่ะ
เข้านู้น
ยังเข้าได้อยู่นะ
เข้าได้อยู่
จริงเหรอ โห
เดี๋ยวเขาจะนำทางเข้าไปให้ด้วย
จะไปตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่คืนนี้ไม่เอาคืนนี้
เอาไปไว้
อาจจะเป็นพรุ่งนี้
ว้า เออ
ช่วงเย็นๆนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นใบเตยเดินไปทางเนี้ย
ก็ไปทางนี้
ใช่ปะนี่
ไม่นะเขา
ใคร
ก็ที่เหมือนจะเป็นคนแบบมานำทางเรา
อ๋อ
เมื่อกี้เขาคุยกัน
นึกว่าตาฝาด
เมื่อก่อนมีทางเข้าทางนี้ทำทางเข้าเลี้ยงไก่กันอยู่ในนี้หมดเลย โดดเมื่อก่อนเลี้ยงไก่กันในนี้หมดนะ
ดูครับ มีหญ้า อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ ผักบุ้ง กอบัว
ประมาณนี้
ต้นมะพร้าวต้นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะ
ดูทางเข้าดูนี่
ตักเขย่าสวิงล้างไว้ดิ
มีคนเคยอยู่นะ แต่เขาไม่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงเหมือนอะไรขยับจากในป่านั้นด้วย
หืมเอาจริง
ใช่ป่ะ
ใช่อาจจะเป็นกระรอกก็ได้
เฮ้ยกลางคืนห้ามทัก
อาจจะเป็นกระรอกก็ได้
ไปดีกว่า เรามาหาตอนเช้า
ไปก่อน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 เริ่มเดินหมุนแล้วตากล้อง
ไป
นี่มายังได้ไม่นานนะผมก็ได้ปลาไปประมาณ 4-5 ตัวนะผมก็พอใจแล้วแหละแค่นี้ได้ปลากั้งมาตั้ง2 ตัวนะ
แต่เรารีบกลับก่อนเมื่อกี้
ก็ใช่ฮะ เรารีบกลับกันดีกว่าครับผมตอนนี้ก็มืดมากแล้วครับผมเดี๋ยวยุงจะออกครับ เอาเป็นว่าเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ผมอาจจะเข้าไปในพื้นที่นั้นนะผมอย่าลืมติดตามดูนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเฮ้ย
เสียงมันโหดมาก
ถ้าเกิดทุกคนนะฮะชอบ การหาปลาตอนกลางคืนแนวนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม
Run.